สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์นำเสนอเมนูหมกหน่อไม้นะคะ แต่หมกกระทะนะคะ ไม่ใช่หมกหม้อหรือหมกใบตอง แถมใส่ใบชะพูอีกต่างหาก แถมใส่ใบชะพูอีกต่างหาก เมนูบ้านบ้าน หารับประทานง่ายตามคันรั้วบ้านเรานะคะ นำเสนอโดยสาวเมืองสิงห์หมกกระทะค่ะ หมกกระทะนะคะ น่าทานไหมคะ ใส่ทั้งหมูใส่ทั้ง หน่อไม้ น่าทานมากๆเลยนะคะ เมนูนี้พร้อมเสิร์ฟบ้านใคร ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตามไปเสิร์ฟถึงบ้านเลยค่ะ ใครอยากทาน ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยค่ะ เมนูบ้านๆ นำเสนอโดยสาวเมืองสิงห์นะคะ หมกกระทะนะคะ แต่เราใส่ใบชะพูนะคะ ใบแมงลักหอมน้อยไปหน่อย เราใส่ใบชะพูลงไปเลยค่ะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เริ่มน่าทานแล้วนะคะ เริ่มน่าทานแล้ว หมูก็สุกเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว คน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 แล้วก็เคาะเคาะเป็นเคล็ดลับ <laughs> ความอร่อยของครัวสาวเมืองสิงห์นะคะ เอาละเด้อ ใครไม่เคยกินก็มา มากินด้วยกัน หมกกระทะ หมกกระทะใส่ไปใส่มาเนาะ ใส่ไปใส่มา สาวเมืองสิงห์ก็ใส่อยู่นี่แหละค่ะ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือทัพพีนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอกันได้เลยนะคะ เมนูนี้ ใครอยากจะลอง อยากจะชิมมาเลยนะคะ ชิมได้ที่บ้านสาวเมืองสิงห์ เริ่มรูปร่างหน้าตาน่าทานแล้วนะคะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยกับข้าวเจ้าก็อันเดียวกันละเนาะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน สาวเมืองสิงห์จะไปเสิร์ฟถึงหัวกระไดบ้านเลยนะคะ ถ้าใครอยากทาน เตรียมตัวรับนะคะ บ้านนี้หนึ่งจาน บ้านนี้หนึ่งถ้วย รับได้เลยนะคะ